ไปติดตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อโดยบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราด จะเป็นเรื่องอะไรต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรากำลังพูดคุยกันในเรื่องการให้อภัย ซึ่งจากครั้งที่แล้วเราทราบแล้วว่า แม้ว่าจะยากที่จะให้อภัยแก่กันและกันอย่างจริงใจ แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เรื่องการให้อภัยเนี่ยเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ทีนี้แล้วอะไรล่ะ เป็นเหตุผลและแรงบันดาลใจในการให้อภัย เราลองมาพิจารณากันดูนะครับ ประการแรก ต้องยอมรับว่า เพราะเรามนุษย์ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาดกันทั้งสิ้น มากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไปดังนั้นเราจึงต้องการได้รับการอภัยกันทุกคน ซึ่งหากมาพิจารณาเรื่องความดีและความไม่ดี ความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ล้วนเป็นบาปทั้งสิ้น เพราะจากความหมายของคำว่าบุญ บุญก็คือความดี ซึ่งแสดงออกมาทางความประพฤติที่ดี ทั้งทางกายวาจาและใจซึ่งหากตรงกันข้ามกับบุญก็คือบาป บาปเป็นความประพฤติที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง และผลของความประพฤติที่ไม่ดีที่ขัดกับหลักที่ทางกฎหมายกำหนดไว้ ผลก็คืออะไรครับ ผลก็คือก็จะถูกกฎหมายลงโทษ ปรับ ตักเตือน หรือจำคุกอะไรก็แล้วแต่เป็นผลของการกระทำที่ไม่ดีและขัดกับหลักกฎหมาย แต่ยังมีความประพฤติที่ไม่ดี แต่ไม่ขัดกับหลักกฎหมายครับ ความไม่ดีเหล่านี้หากเกิดขึ้น แล้วใครล่ะจะลงโทษ แน่นอนตามความเชื่อของเราคาทอลิกเราก็เชื่อว่าพระเป็นเจ้าไม่ต้องการลงโทษผู้ใดเพราะพระองค์ไม่ใช่พระเป็นเจ้าที่คอยจ้องจับผิด คอยจ้องลงโทษมนุษย์ พระเมตตาของพระเจ้านั้นน่ะไร้ขอบเขตจำกัด พระองค์สามารถอภัยโทษให้ ให้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าความผิดนั้นจะร้ายแรงเพียงใด ถ้าเราสำนึกผิดและขอขมาโทษต่อพระองค์ อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญและจำเป็นนะครับ เพราะเมื่อผิด ก็ต้องได้รับผลของการกระทำผิดนั้น เราทุกคนจึงต้องการได้รับการอภัยกันทุกคน ดังนั้นเมื่อบุญ หมายถึงความดี การทำบุญจึง ไม่ได้หมายความเฉพาะการบริจาคหรือการให้ทานเท่านั้น แต่กิจการที่เป็นความดีทุกอย่างถือได้ว่าเป็นการทำบุญทั้งสิ้น และหากทำด้วยความตั้งใจ ก็ถือว่าเป็นสภาวะที่ทำหน้าที่ ชำระจิตใจหรือสันดานขอใช้คำไม่สุภาพนะครับ เป็นสภาวะที่ทำหน้าที่ชำระจิตใจหรือสันดานให้หมดจด สภาวะอย่างเนี้ยจึงเรียกว่าบุญ นั่นคือใช้หลักธรรมคำสอนทางศาสนา มาฝึกฝน ให้หมั่นทำความดี มาชำระจิตใจ จนกลายเป็นนิสัยเป็นสัญชาตญาณในการทำความดี ทำความดีได้โดยอัตโนมัติ ทันทีทันใด อย่างเป็นธรรมชาติและมีความละอายและเกรงกลัวต่อความไม่ดีคือบาป ซึ่งทางพุทธ สอน สอนมนุษย์เรา ในเรื่องนี้ก็คือต้องมีหิริโอตตัปปะก็คือละอายและเกรงกลัวต่อบาปนั่นเอง ประการที่สอง เมื่อเราสำนึกผิด ขอขมาโทษต่อพระเจ้า พระเจ้าก็จะทรงยกหนี้มหาศาลให้กับเรา ซึ่งเราก็ควร ยกหนี้ความผิดเล็กๆน้อยๆ ให้กับเพื่อนพี่น้องด้วย เพราะในเมื่อพระเจ้าทรงให้อภัยความผิดของเราที่มีมากมายไม่รู้กี่เท่าได้ทำไมเราจึง ไม่ให้อภัยคนอื่น ที่ทำผิดต่อเราบ้างล่ะ ข้ายกหนี้สินของเจ้าทั้งหมดเพราะเจ้าขอร้อง เจ้าต้องเมตตาเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกัน เหมือนกับที่ข้าได้เมตตาเจ้ามิใช่หรือ ครับท่านผู้ฟังหลายคนเมื่อได้ฟังเช่นนี้อาจคิดต่อไปว่า แค่สำนึกผิดขอโทษพระ แล้วพระเจ้าก็จะทรงยกโทษให้เราแล้วหรือ ง่ายไปเปล่า ถ้าเกิดคิดแค่นี้ก็ต้องตอบว่า ง่ายไปจริงๆครับ ถ้าแค่นี้ แต่ครับแต่ แต่การจะได้รับการอภัยหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับคำว่า ความสำนึกผิด จริงใจไหม และมีเครื่องหมายใดแสดงออกมา มีเครื่องหมายใดที่แสดงออกมาว่าเราสำนึกผิด และต้องมีการชดเชยชดใช้ ด้วยตัวเองก่อน ไม่ใช่ต้องถูกบีบบังคับ ให้ต้องชดเชยชดใช้ในโลกหน้า เพราะ เมื่อทำความผิด ก็ต้องได้รับการลงโทษ ฉันใดฉันนั้นมันมีผล ทั้งศาสนาคริสต์จึงสอนให้คริสตชน ทำกิจใช้โทษบาปตั้งแต่ในโลกนี้ให้หมดสิ้น ด้วยการทำความดีหรือที่เรียกว่าบุญนั่นแหละ ทำด้วยจิตอารมณ์ รัก รับใช้ ช่วยเหลือ แบ่งปัน คืนดี และให้อภัยแก่กัน ซึ่งเพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง รัชชาเว ผู้สำนึกผิด ก็ได้ปฏิญาณกับตนเองว่า เขาจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ในดินแดนบ้านเกิดของเขา เพื่อเป็นที่ ที่สำหรับ ชดเชยใช้โทษบาป ในชีวิต ที่เขาได้ทำและเพื่อเป็นการแสดงถึงความเป็นทุกข์ถึงบาปที่เขามี เขาจึงอุทิศชีวิตของเขา เพื่อสร้างวัดหลังหนึ่งในที่ผืนนั้น ผ่านไปปีแล้วปีเล่า รัชชาเวยังคงทำงานอย่างหนักด้วยมือเปล่า เพื่อสร้างวัดให้สำเร็จ เขาเริ่มงานแต่เช้ามืด และเลิกงานในตอนพลบค่ำ เขาทำงานอย่างหนักด้วยความอดทน เขาหวังเพียงว่าพระเจ้าจะเห็นความตั้งใจจริง และความสำนึกผิดที่เขามีต่อพระองค์ มีหลายครั้งที่เขารู้สึกโดดเดี่ยว และถูกประจน ให้กลับไปใช้ชีวิตเก่าๆในเมืองหลวงที่เขาได้ทิ้งมันมา บางเวลาเขาถูกประจน ให้คิดที่จะ ล้มเลิกงานสร้างวัดที่เขากำลังทำ แต่อย่างไรก็ดีรัชชาเว ก็ยังคงซื่อสัตย์ต่อความตั้งใจดีของเขา พระเจ้าข้า ลูกจะสร้างวัดถวายพระองค์ให้สำเร็จ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตาม รัชชาเวคนบาปผู้สำนึกผิด เฝ้าพร่ำอธิษฐานภาวนาต่อพระเจ้า ในที่สุด หลังจากทำงานและสวดภาวนาอย่างหนักตลอดเวลาหกสิบปี เวลานี้เขามีอายุได้แปดสิบปีแล้ว และกำลังยืนดูวัดที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จ ด้วยความสำนึกในพระกรุณาของพระเจ้า ที่ให้โอกาสแก่เขา แน่นอนผลงานของเขาสร้างความโกรธแค้นและอิจฉาแก่พญามาร มันจึงส่งลูกสมุนปีศาจที่ร้ายกาจ พร้อมด้วยคบเพลิงจากนรก มาเผาวัดหลังนั้นทันที รัชชาเวผู้น่าสงสารร่ำไห้ ด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ในขณะที่เขามองดูเปลวเพลิง ที่กำลังเผาวัดที่เขาเพิ่งสร้างมา โดยใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของเขา และหลังจากนั้นเพียงชั่วโมงเดียว วัดหลังนั้นก็กลายเป็นเถ้าถ่าน เมื่อเห็นดังนั้นเหล่าปีศาจร้ายต่างหัวเราะเยาะเขา ด้วยเสียงแหลมลึก น่าสะอิดสะเอียนยิ่งนัก รัชเวพูดอะไรไม่ออก เขาได้แต่เพียงพูดซ้ำไปซ้ำมาด้วยความโศกเศร้าว่า โอ้พระเจ้าข้าโอ้พระเจ้าข้า ที่สุด เขากล่าวกับพระองค์ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก ลูกจะสร้างวัดของพระองค์อีกครั้งหนึ่งต่อไป วันรุ่งขึ้นด้วยน้ำตาที่นองหน้าและความหวังอันริบหรี่เพราะวัยอันร่วงโรย รัชชาเวผู้ชรา เริ่มงานสร้างวัดของเขาอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าทรงเห็นถึงความรัก ความสุภาพ ความสำนึกผิด และความซื่อสัตย์ที่รัชชาเวมีต่อพระองค์ ดังนั้นพระองค์จึงทรงส่งทูตสวรรค์จำนวนหลายร้อยองค์ มาช่วยรัชชาเวในการสร้างวัดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เวลาผ่านไปเพียงหนึ่งนาที วัดหลังนั้นเสร็จสมบูรณ์ และยังคงความงดงาม เหมือนวัดหลังเดิมที่ถูกทำลายลงไป รัชเวผู้สำนึกผิด ได้แต่มองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความสำนึกตื้นตันใจ เขาเข้าไปในวัดด้วยความเคารพ ขอบคุณพระเจ้าและสวดภาวนา และเขาก็ได้สิ้นลมหายใจในวัดหลังนั้น และได้ไปอยู่กับพระเจ้าที่เขารักในสวรรค์ ท่านผู้ฟังครับ ปีศาจใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการทำลาย แต่พระเจ้าสามารถสร้างขึ้นมาใหม่ ภายในหนึ่งนาที จาก ประโยคนี้ ทำให้เรา มั่นใจและไม่ท้อแท้ใจ ที่จะทำความดีต่อไปนะครับ เพราะหลายๆครั้ง สิ่งดีๆที่เราพยายามทำอาจถูกทำลาย ด้วยพายุแห่งความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา ความอาฆาตพยาบาทและอคติ หวังว่าสิ่งเหล่านี้ จะไม่ทำให้ชีวิตของเราล่มสลาย นั่นก็เพราะ สิ่งที่ปีศาจใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการทำลาย พระเจ้าสามารถ สร้างขึ้นมาใหม่ ภายในหนึ่งนาทีได้ เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้ และสิ้นหวังในการทำความดีในทุกรูปแบบ นี่แหละ ได้รับการอภัยเพราะสำนึกผิด เช่นเดียวกัน เราไม่สามารถมองข้ามความจริงที่ว่า ท่าทีของเราที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ เพื่อนพี่น้องของเรา มีผลต่อเราด้วย เมื่ออยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าถ้าเราไม่ยอมให้อภัยแก่เพื่อนพี่น้อง ก็อย่าหวังว่าจะได้รับการให้อภัยจากพระเจ้า ซึ่ง พระเยซูเจ้าตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนว่า พระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ จะทรงกระทำต่อท่านทำนองเดียวกัน ถ้าท่านแต่ละคน ไม่ยอมยกโทษให้พี่น้องจากใจจริง จึงเห็นได้ว่าการให้อภัยจากพระเจ้า ขึ้นอยู่กับตัวเราแต่ละคนด้วย เราต้องเข้าใจอย่างถูกต้องว่า พระเจ้าไม่ทรงลงโทษผู้ใด เป็นมนุษย์ต่างหากที่ลงโทษตัวเอง พระเจ้าทรงรักผู้รับใช้ที่ไร้หัวใจ และไร้เมตตาคนนั้นและพร้อมที่จะให้อภัยเขาอีกครั้ง แต่เป็นตัวของเขาเองกลับปิดตัวเองต่อการให้อภัยจากพระเจ้า โดยการไม่ยอมให้อภัยคนอื่นที่ทำผิดต่อเขา ท่านผู้ฟังครับมีผู้รู้ท่านหนึ่งได้บอกไว้ว่า นรกเป็นสถานที่ที่ปราศจากความรัก ซึ่งก็น่าจะจริงแหละครับเพราะว่าในนรกมีแต่ความเห็นแก่ตัวโกรธเกลียดไม่มีความรัก นั่นแสดงว่าที่ใด ไม่มีความรัก ก็คงไม่ต่างจากนรก และ ที่ใด ที่มีความรัก ที่นั่นย่อมมีการให้อภัย เพราะการให้อภัยเป็นองค์ประกอบที่จำเป็นและขาดไม่ได้ของความรักนั่นเอง ความรักแท้ ต้องมีการให้อภัย และหากความรัก คือของขวัญอันล้ำค่าที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่มวลมนุษย์ การให้อภัยก็จะเป็นของขวัญที่มีค่าสูงสุด ที่มนุษย์เราทุกคนพึงมอบให้แก่กันและกัน ขอแบบอย่างของพระเยซูเจ้าที่ให้อภัยทุกคน ที่ทำผิดต่อพระองค์ที่จับกุมพระองค์ผู้บริสุทธิ์ไปทรมานศพประมาทและตรึงบนไม้กางเขน ได้เป็นแบบอย่างของการให้อภัยสำหรับพวกเราทุกคน และจากประโยคที่พระเยซูเจ้าตรัสก่อนสิ้นพระชนม์ว่า พระบิดาเจ้าข้า โปรดอภัยความผิดแก่เขาเถิด เพราะเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไร ขอใช้เวลา สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ